สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของชุดในตำนานที่มีคนขอเข้ามาเป็นระยะเลยนะฮะ ก็คือเจ้าชุด Predator ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้นั่นแหละนะครับ คือผู้เล่นยุคใหม่ๆที่เพิ่งเริ่มเล่น Free Fire เนี่ยผมว่าไม่น่าจะทันชุดนี้นะ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยต้องเคยเห็นแน่นอนนะครับ ชุดนี้มันมาเมื่อปี 2019 ช่วงปลายปีนะครับ หรือก็คือเมื่อ 4 ปีที่แล้วนั่นแหละ ตอนที่มาครั้งแรกเนี่ยมันอยู่ในตู้สุ่มที่อลังการมากเลย มีแบบสุ่มหนักสุ่มเบา กดเพิ่มโชค เพิ่มดวงแล้วค่อยสุ่มนะครับ และระหว่างการสุ่มเนี่ยก็จะมี cutscene เล็กๆให้เราดูด้วยนะ เรียกได้ว่าใครที่มีงบตอนนั้นและเห็นตู้เนี้ยต้องกดสุ่มแน่นอนนะครับ ผมเองเนี่ยก็กดไปเต็ม max เลยนะ ช่วงนั้นน่ะกว่าจะได้ชุดเนี่ยโดนไปประมาณ 12,000 เพชรนะครับ หรือถ้าคิดเป็นเงินจริงก็ประมาณ 3,500 บาท ราคาสูงเอาเรื่องเลยนะ ราคาคือพอๆกับพวกปืนเลเวล 7 เลยนะครับ ความพิเศษของเจ้าชุดนี้นะครับ ก็คือมันเป็นชุดที่สามารถแปลงร่างได้ครับ อันที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยเป็นร่าง 3 ร่างสุดยอดนะ แต่จริงๆ พอเราใส่ลงไปเล่นเนี่ยมันจะเริ่มที่ร่าง 1 ก่อนนะครับ ก็คือร่างนี้จะเป็นแบบเรียบๆเหมือนคนใส่ชุดเกราะโชว์ซิกแพคนะครับ แล้วถ้าเรายิงศัตรูได้ 2 คนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นร่าง 2 ครับ นี่มันก็จะดูแบบดุดันขึ้นนิดนึง ตรงแขนก็จะเป็นแบบออร่า จริงๆจะมีกรงเล็บงอกออกมาด้วยนะ แล้วถ้าเรายิงได้อีก 2 คนเนี่ยมันจะเป็นร่าง 3 ครับ ก็คือร่างสุดยอด เหมือนกับชุดเกราะ Predator เลย กรงเล็บตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นสีส้มนะครับ
Okay.
ตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดบอกว่าเมื่อเรากระโดดเนี่ยมันจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษ เอฟเฟกต์พิเศษก็คือด้านหลังนะ ทรงผมมันจะมีแสงออร่าขึ้นนะครับ คล้ายๆหลอดไฟ RGB แล้วก็เมื่อถืออาวุธที่กำหนดจะแสดงเอฟเฟกต์พิเศษ อาวุธที่กำหนดเนี่ยก็คือเราต้องไม่ถือนะครับ ถ้าเราแบบใส่แต่หมัดเปล่าไปไม่ต้องถือกระทะไม่ต้องถือมีดอ่ะ แขนเราอ่ะมันจะเป็นกรงเล็บงอกออกมานะฮะ จริงๆต้องเขียนว่าเมื่อไม่ถืออาวุธจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ ความพิเศษของชุดนี้ก็คือมันสามารถแปลงร่างได้นั่นแหละนะฮะ แล้วก็ตั้งแต่มันมาเมื่อ 4 ปีที่แล้วเนี่ย มันยังไม่เคยกลับมาอีกเลยนะครับ ก็เลยเหมือนกับเป็น rare item ไปแล้วอีก 1 ชุด ใครที่มีอยู่ในคลังเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณมีของ rare ณปัจจุบันใส่อยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะกลับมาอีกหรือเปล่า ก็อย่ามาเลยนะ GM ให้เขาได้มีของ rare ใส่เล่นกันบ้างเถอะนะ ก็มีคนขอเข้ามาเป็นช่วงๆนะครับว่าพี่ช่วยเล่นชุด Predator ให้ดูหน่อยคิดถึงไม่ได้เห็นนานแล้ว วันนี้ก็จัดให้แล้วกัน เดี๋ยวไปดูในเกมกันนะครับ ชุด Predator 3,000 กว่าบาท ชุด rare เมื่อ 4 ปีที่แล้วเอามาใส่เล่นในปีปัจจุบันเป็นไงกันบ้าง พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ Predator เจ้าของฉายานักล่าไฮเทคข้าจะใช้เทคโนโลยีต่างๆในการล่าเหยื่อแต่วันนี้ข้ามาพร้อมรถเมล์สาย8เร็วแรงทะลุนรกนะนี่มีที่ไหน Predator ขี่รถเมล์ วันนี้ลงกันที่เมืองไพค์นะครับมากับแจ็คกี้ด้วยวันนี้เราจะมาล่าเหยื่อกัน ในเกาะสวรรค์ หยิบปืนก่อนเลย ไอ้เพิ่งลงเหรอ ตอนรับไป2ชุด อุ้ยไม่ล่วงเฮ้ย ไม่ไอ้นี่ขับรถหน่อยเอาตัวนี้ก็ได้ ไปก่อนนะ1ไฮจะโตะฆ่าล่าได้แล้ว1ตัวแต่กระสุนฆ่าเนี่ยจะไม่เหลือละ ไอ้แจ็คกี้ยิงใคร ยิงเหยื่อใช่ไหมมันวิ่งเข้าไปแอบในบ้านขอกำลังเสริมวอหนึ่งเรียกวอสองซาลเปลี่ยน หลังกำแพงนำหน่อยแจ็คกี้ ปล่อยก่อนได้เปรียบอุ้ยลูกหมด ลูกหมดเหรออีแออีแอวิชาเพลงมวย Predator ไอ้ว่าไงเหลือง อีแออีแอไปอีกศพ นี่เป็นไงอัปเกรดร่าง2เลยเอ้าแจ็คกี้โอ้กำลังยืนหล่อๆแจ็คกี้ลงไปนอนกับพื้นซะงั้นโดนใครเขาหลอยล่ะข้ามาช่วยแล้ว เฮ้ยมีเสียงมา ตัวตึงมาแจ็คกี้ เดี๋ยวโชว์ให้ดู วิชากรงเล็บ Predator อีแออีแอหัวลั่น ขึ้นล่าง3เลยเป็นไง อย่างหล่อ ก็คือตอนเราโดดร่มลงมาตอนแรกมันจะเป็นร่างเริ่มต้นนะครับร่างที่1ถ้าเราคิวศัตรูได้2คนเนี่ยมันจะเป็นร่าง2และถ้าคิวอีก2คนก็จะเป็นร่าง3มีทั้งหมด3ร่างนะครับหลังจากนั้นก็คือจะอยู่อย่างนี้ยาวเลย ยันจบเกมไม่มีเปลี่ยนอีกแล้ว เฮ้ย มีเสียงเหยื่อมา นอน เจอวิชากรงเล็บตะปบเหยื่อ อีแออีแอ ยิงอะไรอ่ะ ยิงแมงสาบหรือเปล่าเล็งลงพื้นใหญ่เลยคนนี้ ไม่ต้องคาน เจ้าเสร็จข้าแหละ ข้าจะล่าเจ้าแล้วเอาซากไปทดลอง นอนเขาแบบว่าบรรจงเล็งยิงมากกะจะยิงนิ้วโป้งแน่ๆเลยให้เราแบบเคลื่อนไหวไม่ได้ไง นี่เวลากระโดดมันจะมีแสงเอฟเฟกต์ที่สีผมนะครับ Predator ร่างนี้ก็คือสีสันเนี่ยเด่นสุดแล้วสี2เนี่ยมันจะเป็นสีฟ้านะส่วนสีร่างที่3เนี่ยจะเป็นสีส้มนะครับและแจ็คกี้เปิดใคร หลังไอ้วะ อุ้ย สวย เหลี่ยมหนาเตอะเลยคนนี้สแนปยิง Predator เกือบแตก เดี๋ยวอ้อมก่อน เฮ้ยเขาวิ่งหนีไปข้างก้อนหินยังเหลืออยู่ยังไม่ตุยไม่รู้ใช่ตัวตึงป่ะนะเฮ้ยสองคนเลยเหรอแจ็คกี้ซ้อนหน่อย วิข้างหน้า3ยิงไหลนอน มีเหมือนกันมาเด้
Unstoppable!
Predator ไม่ได้ใช้กรงเล็บอย่างเดียวนะใช้ปืนด้วย แต่ถ้าเป็นในหนังมันจะไม่ได้ถือปืนเป็นกระบอกมายิงแบบนี้นะครับมันจะเป็นอาวุธแบบติดที่แขนส่วนใหญ่จะเป็นกระสุนที่แบบคล้ายๆแนวพรางตัวจะไม่ได้แบบยิงตุมตามตุมตามนะเขาจะออกแนวในพานนักล่านะครับ มีคนป่ะนะตรงนั้น เล่นอะไรน้องอารีน่านาน เจ้าเป็นเหยื่อข้าแล้วล่ะข้าจะพาเจ้ากลับดาวนาแม็ก เอ้ยไม่ใช่คนละเรื่องแล้ว Predator จะเป็นนักล่าที่มาจากต่างโลกนะครับคือในดาวของเขาเนี่ยจะมีเทคโนโลยีแบบระดับสูงมากอะ่ะจะเกี่ยวกับการล่าล้วนๆเลยแล้วเขาก็ชอบแบบไปตามดาวนู่นดาวนี้มาล่าเหยื่อ เป็นนายพรานไง ตอนเด็กๆดูก็สนุกดีนะครับหลอนๆปัจจุบันนี้ก็ยังเอามาสร้างอยู่เลยนะ Predator มีหลายภาคมากนะครับแต่ภาคที่ผมชอบสุดอ่ะจะเป็น Predator ปะทะเอเลี่ยนภาคนั้นคือโคตรมันเลยนะเอเลี่ยนสู้กับ Predator มันเก่งทั้งคู่ไง เอเลี่ยนก็เป็นแบบว่าสัตว์ประหลาด Predator ก็เป็นแบบร่างนักล่าสู้กันมันหยดติ๋ง ไม่มีเสียง ใครอ่ะ โคโน่ เจ้ามาจากดาวดวงไหน ตายซะอย่าอยู่เลย เฮ้ย มันไม่ธรรมดาเว้ย มันหลบกรงเล็บของข้าได้เอาเฮ้ยใครอ่ะ นี่แน่ลาซะเลย <laughs> Predator สายลาด ใครก็ไม่รู้ยิงล้มไว้ปิด ice wall มาให้ยิงซะ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ไอ้คนเมื่อกี้หายไวของแท้ เอ้าแจ็คกี้ ทำไรยิงพื้นทำไม อย่าเพิ่งซ้ำนะเฮ้ยใจเย็นค่อยๆคุยกันมาแล้ว ไม่ได้กินหรอกไอ้น้อง
ขอบคุณนะ
ยังอยู่หรือเปล่า Predator ส่งระเบิดไปเช็ค เอ้าโดนไม่หนีหรอ มันต้องซ้ำ ลาก่อย อีกคนใครอะบนหลังคาเหรอ สรรหาขึ้นเนาะ มุมนี้มันยิงยากเขาวางประตูวาร์ปตรงไหนอะ หรือว่าเพิ่งเกิดมาปุ๊บแล้วก็ไปลงบนหลังคาเลยใช่ไหม มุมนี้ยิงไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราต้องอ้อมขวา มาสองคนมันต้องคนละมุม ไง ไม่แตกเฉย ลาก่อย <laughs> อยู่ที่เดิมก็ดีอยู่แล้ว วิ่งออกมาให้ยิงซะงั้น เฮ้ยข้างหลังสองคน ได้เวลา predator ออกล่าเหยื่อข้าจะกระชากเจ้าให้แหลกเป็นชิ้นๆ แม่ ไม่ตายซะงั้น โหสี่ตัวเลยดีกว่า มีเด็กแว้นด้วย มาแว้นได้ถูกจังหวะจริงๆ อุ้ยไม่แตก ไอ้นี่แว้นไม่เลิก เอาตัวนี้ก่อนเลย ข้อหาขับรถเสียงดัง หลังต้นไม้ตัวหนึ่ง ตายซะ
Easy.
ไปสอง เหล็กสองตัวถอยมาก่อน แช่วงนานๆไม่ดีถ้าเกิดเขาโถมเข้ามาเราจะเสียเปรียบเอานะครับเราควรจะอยู่ในวง Predator ขอช้อปปิ้งแป๊บ มีหรือเปล่า Predator ในหนังมันไม่ช้อปปิ้งนะมันล่าอย่างเดียว เฮ้ยเสียงใคร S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  มาผิดถิ่นซะละไอ้หนูตรงนี้พี่จองนะตู้บุญเติมสาขาเมืองพีค มายังไงก่อนดีกว่าคนนี้อยู่ๆก็โผล่มาเฮ้ย พาเพื่อนมาด้วยหรอ ไม่ให้ดึงหรอก เฮ้ย ใจเย็นหลาม อุ้ย จักกี้ ดึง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  ฉลามเมายา มาไงเนี่ย โหดซะด้วยนะมาถึงโดดใส่ใหญ่เลย วิโอ้โหข้างหน้า มีแก๊งหนึ่ง ตามมาแจ็คกี้ล็อกขวามา แก๊งไหนเนี่ยบวกกันขอบวงแบบนี้ Predator ขอพรางตัวก่อนนะ ในหนังจะมี skill ล่องหนด้วยนะครับ ล่องหนแล้วก็ตรวจจับความร้อน เอ้าเขาไปไหนแล้ววะเขาลงซ้ายเหรอ เฮ้ยเขาไม่วิ่งตรงๆเว้ยแปลกใจมากลายนี้เป็นผมก็วิ่งเข้ามาตรงๆนะแต่นี่เขาน่าจะอ้อมซ้ายลงไป อาจจะรู้ว่ามีคนตรงนี้หรือเปล่าไอ้ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีคนซัดกัน ลาดซะเลย <laughs> ลาดหมดอะไม่สนตีใคร เอ้า จักกี้ นี่หรือเปล่าไอ้แก๊งเมื่อกี้ที่เรากำลังเล็งอยู่เขาอ้อมมาเข้ามุมนี้ไง
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวปิดไอวอลก่อน ระหว่างรอเขาเข้าวง มาดูชุดกันดีฝ่านะครับและนี่ก็คือชุดแร Predator ในตำนาน skin ที่ยังไม่เคยกลับมาขายอีกเลยตั้งแต่มารอบแรกนะครับเวลากระโดดเนี่ยมันก็จะมีไฟตรงเส้นผม และที่มือถ้าเราไม่ถืออาวุธประชิดมันก็จะเป็นกรงเล็บงอกออกมาแบบนี้ด้วยนะ ไหนขอปักธงเท่ๆเป็นหนึ่งช็อต
ซอยซอยนกคุมลีนกคุมลีบินข้ามปลายเตยซุ้มหมู่กระเทยบ่ฮู้จักนักร้องยิ่งยง
ใครมีชุดนี้ก็กลายเป็นของแรประดับคลังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขอให้ในอนาคตอย่าได้มาอีกเลย ใช่ไหมวัยรุ่น อย่าได้กลับมาอีกเลยนะ GM ให้มีของแรติดคลังบ้างเถอะทุกวันนี้วนขายมาแทบจะทุกชิ้นอยู่แล้ว 4 คนสุดท้ายนะครับ คนที่เหลือน่าจะอยู่ในวงแล้ว มีอีกเหรอ โอ้ตรงก้อนหิน คิดว่าเข้าวงไปแล้ว อุ้ย ตึงซะด้วยยิงซะเกาะผมร่วงเลย เกาะแหกเลย Predator เอามาทางนี้แจ็คกี้ สองคนนี่หว่า ไกลเกินยิงลำบากเลย Woodpecker มันเจาะ ice wall ไม่ค่อยได้ด้วย ระวังนะแจ็คกี้ยิงคมนะคนเนี้ยเป็นจัดเลยแล้วเรามาอยู่ข้างล่างด้วยไง เอ้าแจ็คกี้ ทันไหมเนี่ย ทันอยู่ อุ้ยเขาขึ้นข้างบนแล้วนี่ว่าพันยาด่วน ทำเลเราไม่ดีเลย แต่ก็ไม่แน่นะเพราะว่าเขาก็ต้องลงมาเหมือนกันวงมันบีบลงมาข้างล่าง แม่มุมนี้เราเสียเปรียบแต่ก็ไม่แน่เดี๋ยวดูตอนเข้าวง เอ้าตายไปอีกหนึ่ง
skill cooldown อยู่
ตามมา เราดันง่ายกว่า ส่วนเขาก็ต้องลงเขามา ขวาหนึ่ง อู้แจ็คกี้มันดึงไม่ทัน วงบีบพอดี งานมาแล้ว เอาไว้ขวานี่ก่อน ตอนแรกทำเลเสียเปรียบนะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะได้เปรียบมีก้อนหิน <laughs> ดันมาเดไอ้น้อง เรียบร้อยไปหนึ่ง เหลือตัวตึงแล้วทีนี้ แต่ฝั่งเขามีต้นไม้อ่ะเดี๋ยวเจออาวุธลับ predator อีแตะประจันบาน ซ้ำด้วยลูกปืน ไม่ได้มีความโดนเลย มาน้อง ออกมามอบซะดีๆ น่าจะล่วงยาก ไม่ ยิงยากแท้ วงไล่แล้วนะ ต้องดูว่าวงบีบมาเนี่ย จะกินต้นไม้เขาหรือเปล่า อาวุธเยอะซะด้วยไอ้นี่ ต้นไม้โดนกินเว้ย เข้าวงมาไอ้น้อง วิ่งดิเอ ไอวอลละลายนะ ไม่ตั้งไอวอล ไม่ตั้งไอวอลหมดใช่ไหม มีหมดกันบ้างแหละยื้อกันขนาดนี้ โอเคครับ และนี่ก็คือชุด Predator ในตำนานนะ ที่หลายๆคนขอกันเข้ามาไว้ใส่เล่นให้ดูหน่อย ชุดนี้ก็อยู่ในคลังผมมานานแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้หยิบมาใส่สักเท่าไหร่ แต่ขอมาเนี่ยก็จัดให้นะฮะ นานๆเอามาใส่เล่นทีก็สวยดีเหมือนกัน ก็ขอให้ GM อย่าเอากลับมาขายอีกเลยนะครับ มันจะได้เป็นของแรที่นานๆจะมีอยู่ใน Free Fire สักทีหนึ่ง แต่ถ้าวันไหนมันกลับมาเนี่ยผมเชื่อว่าคนน่าจะซื้อกันเยอะ และมันก็จะไม่แรอีกต่อไปนะครับ